อันนี้เป็นแว็ก homemade ผมทำเอง <laughs> ทำไมต้องหัวเราะอย่างนี้ด้วยวะ แต่ว่ามันหอมมากเลย โอ้ยหอม อ่า อันนี้โต๊ะก็มาเรียบร้อยนะครับ สวยไหม ผมเพิ่งลงแว็กซ์ไปนะ ก็จะเป็นโต๊ะแบบ ต้องบอกว่าเป็นแบบ homemade นะ เนี่ยรอยต่อรอย curve อย่างเงี้ย จะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผม พอใจนะ ผมพอใจกับกับมันมากเลย แล้วก็ สวยงามมากเลย ชอบมาก โอ้ย ดูอ้อมเข้ามา เงี้ย เข้ากันพอดีเลย เยี่ยมมากเลย อ่ะ ตรงพวกนี้ผมก็ chamfer นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ chamfer สิ ต้องบอกว่า curve นะ ทำ curve นิดนึงนะครับ เนี่ย ก็ curve ก็จะประมาณนี้ ไม้ก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ รีดออกมามันก็จะบางกว่านิ้วหนึ่ง หน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ อ่า โดยรวมอะ สวยมาก จริงๆเราก็ทำอย่างนี้มานานแล้วนะ ก็คือนี่โต๊ะนี้ของท็อปใหม่ใช่ไหม นี่ก็เป็นโต๊ะเจ้าอ้อมที่ใช้กันมานาน นะครับ ตอนนี้รกหน่อยนะ เพราะอยู่ในช่วงเคลื่อนย้าย อันนี้ก็จะเห็นว่ามันหนากว่า แต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นไม้เพาะนะ ถ่ายติดไหมอ่า เป็นไม้เพาะ ทำหลอกว่าไม้มันหนา แต่จริงๆอ่ะใช้ไม้ไม่หนา เพราะว่า จะได้ประหยัดเงินนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะ โต๊ะตัวเก่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ตัวนี้ แล้วนี่ก็เป็นท็อปของผมนะครับ อันนี้ก็ อันนี้หนาไม้ตันมาก นะครับ โคตรหนักเลย เราเราก็ได้รู้ว่าอย่าเอาไม้หนาขนาดนี้ หนัก อ่า นี่ก็เป็นโต๊ะผมนะ ตอนนี้ห้องนี้แบบว่า เต็มไปด้วยโต๊ะ แล้วก็รกมาก นะ เดี๋ยววันนี้จัดต่อ นี่มันรก จริงๆไม่รกนะครับ มันรกเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเรา เรากำลังย้ายเนาะ เดี๋ยวเจ้าอ้อมย้ายตรงนี้มา แล้วตัวนี้ก็อาจจะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปใช้ต่อหรือขายต่ออีกทีหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี ยังไม่รู้เลยว่าขายดีหรือเปล่า นะครับ ไว้ก่อน โอเค คราวนี้เรามาจัดโต๊ะใหม่กันต่อ